ก็ผมจริงๆแล้วผมตั้งใจมาชนะอยู่แล้วผม
เป็นไงครับเป็นไงเชฟ นี่
เอ็กก็
ครับผม
ในฐานะที่เอสเป็นลิเกพิจิตรเนาะแต่ว่าเอสก็ไปอยู่ที่อยุธยากับศรรามน้ำเพชรเอสก็
ใช่
อยู่ที่นู่นเอสก็จะดูลิเกพิจิตรตลอดแล้วว่ารักลิเกพิจิตรก็อยากจะฝากลิเกพิจิตรเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับแฟนแฟนคลับลิเกทั่วประเทศไทยเนาะจริงๆแล้วเอสว่าลิเกทั่วประเทศเขารักกันช่วยกันอยู่แล้วเวลาที่ไหนมีก็ลิเกพิจิตรก็จะไป
จริงครับ
อ่า
ครับ
ก็จะมากันอย่างเงี้ยแหละครับสับไปสับมานั่นแหละ
มาชมภาพบรรยากาศความสนุกของบอลการกุศลสุดคึกคัก นำทีมเป็นพ่องานลงสนามโดยเอสปราชญา พระเอกลิเกขวัญใจแม่ยก พร้อมทีมคณะลิเกศรรามน้ำเพชร ร่วมกับสมาคมลิเกพิจิตรและลิเกนครสวรรค์ ร่วมฟาดแข้งในกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งงานนี้นะคะจะนำรายได้ทั้งหมดช่วยการกุศล สนับสนุนกิจกรรมเพื่อการศึกษาและช่วยเหลือผู้ยากไร้ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมฝากคณะลิเกรุ่นพี่อย่างคณะเพชรน้ำเอกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เพราะเชื่อว่าลิเกทุกคณะรักกันคอยช่วยเหลือกันตลอด
ก็จะจัดทุกปีเนาะสมาคมลิเกพิจิตร
ใช่ครับ
เนาะนี่
ใช่ใช่
ตะพานหิน
ก็จะเป็นเจ้าถิ่นหน่อย
ใช่ครับตะพานหินครับ
ใช่ครับ ก็ต้องขอบใจทีมศรรามน้ำเพชรด้วย
ใช่
ครับผม
ครับที่แล้วก็ลิเกนครสวรรค์นะจากสุขเกษมหัวล้าน
ครับ ใช่ครับ
ที่มาช่วยกันทำสร้างสีสันความสนุกสนานที่ ตะพานหินจังหวัดพิจิตรของเรานะครับนะ
ครับดูมีความสุขก็สนุกสนานมากนะครับ
ก็ ใช่ใช่ใช่
ความสามัคคีขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยแล้วขอบ
ใช่
ครับแล้วก็
ใจน้องชายด้วยน้องเอสปราชญาครับ
ขอบใจน้องชายแล้วก็ ขอขอขอฝากนะครับขอฝากลิเกบ้านนอกสักคณะหนึ่งเนาะ
ครับ
ใช่
ผมก็
ฝากด้วยนะครับผมพระเอกหงฟ้าชานนท์ครับ
ผมพระเอกพี่ยุทธนาเขี้ยวเสน่ห์นะครับ
ถามนิดนึงค่ะโครงการเนี้ยค่ะ
ครับ
คือจัดขึ้นประจำทุกปีไหมคะ
ทุกปีครับ
ทุกปี
ทุก
ทุกปี
ทุกปีเลยนะคะ
ปีครับ
ครับทุกปี
ใช่ครับ
จะเป็นฟุตบอลระหว่างลิเกเหรอคะ
เลย ใช่ครับจะเรียบ
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นมันคือยังไงอะ
โอ้ยนานแล้วเนาะ
นานแล้วครับ
ตั้งแต่เอ็ก
นานมากครับ
โอ้ใช่
ยังเด็กอ่ะ
ใช่ครับ
แต่เอ็กก็อยู่ที่
ครับใช่ครับ
ตั้งแต่ใช่ครับ
นี่มาตั้งแต่นั้นแหละ
หลายหลายสิบปีครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ศรรามมาเล่นช่วยทุกปีทุกปีเนาะ
แต่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่
ก็
ฝากเอาไว้คณะเพชรน้ำเอก
รายได้อ่าจากการกุศลนะคะ เรานำไปช่วยอะไรบ้าง
อ๋อคือการกุศลนี้ก็คือเอาเราเข้ากับสมาคมนะสร้าง
ใช่
แล้วเป็นในช่วงอ่าจัดไหว้ครูของลิเกตะพานหินจังหวัด
สมาคม
ใช่
พิจิตรพอดีครับก็เลยมาร่วมด้วย
ค่าใช้จ่ายเนาะ
ค่า
ใช่ครับ
เอาไปช่วย
ใช้จ่ายก็บางทีบางทีถ้าถ้าเกิด อ่า งานอะไรภายในของสมาคมนะครับก็
ครับ
จะจะนำเงินจากตรงเนี้ยครับไป ช่วยเหลือลิเกที่แบบยากไร้อีกทีนึงอ่ะ
จริงๆ
ใช่
ครับในใน
มันเหมือนเป็นมิตรภาพระหว่างอาชีพด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ จริงๆแล้วเอ็ว่าลิเกทั่วประเทศเขารักกันช่วยกันอยู่แล้วเวลาที่ไหนมีก็ลิเกพิจิตรก็จะไป
จริงครับ
อ่า
ครับ
ก็จะมากันอย่างเงี้ยแหละครับสับไปสับมานั่นแหละ
ซึ่งปีหน้าก็จะมี
มีแน่นอนก็สอนรามก็
มีครับมีครับ
มีครับ
มาอีกฮะ
มีครับ
มีทุกๆปีครับ
ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจอยากจะร่วมทำบุญการกุศลก็ได้
โอ้ยินดีเลย
สามารถสามารถร่วมบุญในช่องทางไหนได้บ้าง
โอ้ยเขาเขาจะทำในช่วงนี้แหละแล้วถ้าหลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะก็ต้องไปรอครั้งหน้าไหม
ใช่ก็จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
ใช่
ต้องต้อง
อืมเนี่ยก็อยาก
ทุกปีของวันไหว้ครูครับ
ใช่เขาจัดหลายวันก็อยากให้
ใช่
ให้อยากให้เชิญชวนให้มาเที่ยวนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆใช่
ก็จะจัดที่พิจิตรแห่งนี้
ใช่ครับ
เลย
ใช่ครับ
อ่ะเชิญชวนอีกทีนึง
ฝากด้วยนะครับเอ็กก็
ครับผม
ในฐานะที่เอสเป็นลิเกพิจิตรเนาะแต่ว่าเอสก็ไปอยู่ที่อยุธยากับศรรามน้ำเพชรเอสก็
ใช่
อยู่ที่นู่นเอสก็จะดูลิเกพิจิตรตลอดแล้วว่ารักลิเกพิจิตรก็อยากจะฝากลิเกพิจิตรเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับแฟนแฟนคลับลิเกทั่วประเทศไทยเนาะอยากจะฝากว่าถ้าใกล้ที่ไหนก็ไปดูที่นั่นอย่างมีงานก็จะฝากโซนภาคเหนือให้ดูลิเกพิจิตรมีหลายคณะมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนี่พี่ชายของเอสเองก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับไงก็ฝากด้วยนะครับลิเกคณะเพชรน้ำเอกครับหรือว่า Facebook พระเอกอ่าของฟ้าชานนท์หรือว่าคุณชายชานนท์ครับ
ครับผมก็ผมก็ Facebook พระเอกยุทธนาเขี้ยวเสน่ห์นะครับเราลองไป search กันได้นะครับครับ
แชมป์พูดถึงชัยชนะในวันนี้หน่อย
ก็ผมจริงๆแล้วผมตั้งใจมาชนะอยู่แล้วผมไม่
เป็นไงครับเป็นไงเชฟ นี
แต่แต่นี้ยอมเขาเขาเก่งจริงเขาเก่งจริง
่ เนี่ย
แล้วแต่สนุก
เออครับ
ถ้าถ้าถ้าเป็นเมื่อสิบปีที่แล้วเจอพี่ไปแล้ว
สนุกครับ โอ้ถ้าจะสิบเป็นต้องยอมยอมต้องยอมต้องยอมเด้ไอดอลไอดอลดูเตะบอลตลอดตอนนี้ต้องยอมเขา ตอนนี้เราต้องมาเตะกับแบบแก่ๆหน่อยเราถึงจะชนะ
เชิญคนมาดูลิเกหน่อย
โอ้ยังมีอีกเนาะ
ยังมียังมี
วันที่สี่ที่ห้า
ก็ยังมียังมีก็คืนนี้คืนนี้ก็ถ้าใครว่างก็มาเที่ยวชมกันนะครับเราลิเก
ครับผม
ศรรามน้ำเพชรครับเต็มเต็มทีมเลยนะเต็ม
ใช่ อ่า
ใช่ครับ
วงเลยที่มาช่วยกันนะครับกับแฟนคลับเชิญชวนแฟนคลับนะทุกคนเลยนะครับมาเที่ยวกันมาชมกันครับมาให้แรงเชียร์แรงใจกันเนาะ
และในแมตช์นี้นะคะ เอสปราชญาโชว์ฟอร์มโดดเด่น สร้างสีสันทั้งในสนามและริมสนาม โดยสามารถยิงเข้าประตูสำคัญได้หนึ่งลูก ท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนๆ แถมยังพาทีมลิเกคณะศรรามน้ำเพชร คว้าชัยชนะในการแข่งขัน พร้อมเรียกเสียงปรบมือและรอยยิ้มจากผู้ชมทั่วสนาม โดยตลอดงานนะคะมีการถ่ายทอดสดผ่านโซเชียลมีเดีย รวมถึงการเผยภาพไฮไลท์ ซึ่งมีผู้เข้าชมหลักหมื่นภายในไม่กี่ชั่วโมงเลยทีเดียว นอกจากบรรยากาศการแข่งขันแล้ว แฟนคลับก็ได้ร่วมถ่ายภาพ รับลายเซ็น และใกล้ชิดศิลปินอย่างเป็นกันเอง นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังของชุมชนแฟนลิเกยุคใหม่ ที่สนับสนุนศิลปวัฒนธรรม ควบคู่กับการแบ่งปันน้ำใจสู่สังคมอีกด้วย หล่อเก่งแถมใจดีแบบนี้ สมเป็นลิเกเงินล้านจริงๆค่ะ แบบนี้แม่ยกแฟนคลับชื่นใจกันเป็นแถวแน่เลยค่ะ